สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามของผม สุผู้สุคนครับนะคลิปนี้นะครับ ผมสิพา ชาวไฮ่ชาวนาชาวฮั้วชาวสวนครับ มาหยังบัดเตีย มาทำสาวครับนะ มาทำสาวถั่วฝักยาว เอาคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่น หาลางคนสิเว้ามาเนาะครับเนาะ อ้าว การทำสาว ถั่วฝักยาวก็คือนะครับ เฮาเก็บผลผลิตไปแล้วครับ ประมาณ 1 เดือนครับ เก็บผลผลิตไปแล้วประมาณ 1 เดือน ต้นมันสิโทรมเด้ครับ นะ ต้นมันสิโทรม มันสิเริ่มแก่นั่นล่ะครับ ใบเริ่มเหลือง บาดนี้เฮาสิให้มันยืดอายุได้จั่งใดในการ ออกฝักออกหน่วยต่อไปก็คือนะครับ เฮาอย่าฟ้าวให้มันโทรมหรือปล่อยมันถิ่มครับนะ ให้เฮาเริ่มนะครับ ให้เด็ดใบออกครับพี่น้องครับนะ เบิ่งครับ ให้เริ่มให้เด็ดใบออกเลยครับนะ ให้เด็ดใบออกนะครับ ให้มันเหลือแต่ทั้งเทิงนะครับ อันนี้มันเกิดใหม่ดอกนี่นะครับ ให้เด็ดใบออกเสร็จแล้วบาดนี้ ใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงต้นก่อนครับ 16-20-0 ครับ มาบำรุงต้น จากอาทิตย์หนึ่ง จากนั้นครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยสูตรนะ เสมอก็คือ 16-20-0 จากอาทิตย์กว่าๆไป ต้นของเขาครับพี่น้องครับ มันสีเขียวคือเห็นนี่แหละครับ นี่ครับ เขียวคือเห็น ส่วนหนึ่งก็ออกหมากออกฝักไป แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาสิ แทง ก้านดอกขึ้นมาครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ ทางแทงก้านดอกขึ้นมาครับนี่ นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ทางแทงอัน งอกก้านดอกออกมาก็คือ เขาสิเป็นฝักต่อไปนั่นแหละครับ นี่เห็นบ่ครับ แม่นเบิดเลยครับ นี่ ทั้งพี้คือกันครับ นะครับ นี่กำลังขึ้นครับ นี่ เห็นบ่ครับนี่ แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ครับ นะ แม่นเบิดตั้งแต่โคนขึ้นมาเลยครับ มันสิเป็นฝักขึ้นมาเลยครับ บาดนี้ นะ จังซี่ล่ะครับ นะ ให้นำไปใส่ครับ นะ เบิ่งครับ เอา สุดเป็นหน่วยน้อยแล้วก็มี ก็หลายครับ นะ ให้นำไปใส่ครับ ส่วนมากก็ นี่เห็นบ่ครับนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ นั่นครับ เห็นบ่ นั่นครับ มันสิเริ่มใหม่ครับ เริ่ม ออกฝักใหม่ ออกหน่วยใหม่ นะ เฮาบ่ต้องปลูก หดน้ำลำเลียมไรครับ เบิ่งครับนี่ นั่นเห็นบ่ครับ ภูมิใจครับพี่น้องครับ ภูมิใจ เฮ็ดได้ครับเด้อ นั่นเห็นบ่ครับ น่า ตั้ง เห็นบ่ครับ กำลังสิออกดอกนะครับ ซุมออกฝักแล้วก็ออก นั่น เห็นบ่ ทั้งเทิง ทั้งเทิงก็ปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาตินะครับ เขาบำรุง เห็นบ่ครับ หน่วยน้อยออกแล้ว หลายแล้วครับ นะ เอา จังซี่ล่ะครับ เช้านี้พามาทำสาวนะ ทำสาวถั่วฝักยาว ยืดอายุ มันสิเก็บประมาณ 2 เดือนขึ้นเลยครับ อย่างขี้ร้าย เอาจังซั่นล่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ